กินคุกกี้ วิปครีมด้วยค่ะ
มันเป่ากันอย่างนี้เลยอ่ะ
One. ไม่
ยากเออเอยก็ไก่
ก็เอ๋ยกอไก่
ก็เอยก็ไก่ T R. I might have killed you. Just kidding. You heard nothing. สวัสดีค่ะจะจะ
ปจิปจิปจิวันนี้
วันนี้
วันนี้จะทำอะไรคะ
Cookies.
คุกกี้ค่ะ
Cookie ค่ะ
ที่ครับ
Which way do I pour this?
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีบอกให้ค่ะ รอแป๊บนึง
ทำ chocolate chip cookie ค่ะแป้งสามชาม
อ่ะทาแป้งเอาแป้งใส่ชาม
Baking soda.
กับอะไรคะ
Powder.
ไม่ใช่ <laughs> เบกกิ้งโซดากับเกลือใส่ลงไปในแป้งค่ะ ไหนเกลืออยู่ไหน
Wow. Go, go.
ไม่ใช่เกลืออยู่นั่น
Now do I stir it?
อือหืออย่าพูดภาษาอังกฤษดิพูดภาษาไทย คนค่ะ
คนค่ะ Three,
คนดิ
two, one.
หนึ่งสองสามห้าม three two one
Three, two,
no สามสองหนึ่ง
three, two.
เอาไปพักก่อน ทำอย่างอื่นต่อ อันนี้ชามใหญ่ค่ะ
That was golden.
ใส่เนยลงไปค่ะ พูดด้วยค่ะ
Oh, both.
ใส่เนย
ใส่เนื้อตาม
เราอะพูดตาม
Put down. ใส่เนื้อไป
ใส่เนยไป
น้ำตาลทราย
อ่ะ อันนี้น้ำตาล
I don't need a spoon.
ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายขาว
I don't need this. Looks like snow.
ใส่น้ำตาลค่ะ
ใส่น้ำตาลค่ะ I'm vanilla
ใส่วานิลาค่ะ
ค่ะ No, the sugar.
คนค่ะ คน นี่นี่อันนี้คน
Sugar. I said no Thai first.
No English ห้ามพูดภาษาอังกฤษค่ะ เนย
เนย
คนเนยกับน้ำตาล
Busy.
คนกับน้ำตาล พิซี่ว่ะ จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ ดูท่าคนเลย คนดีๆสิลูก <laughs> จะกินคุกกี้อะเราไม่ยอมคนอ่ะ
Mama,
หืม
how do I say it?
ทำไม
ทำยากค่ะ
ไม่ยากหรอกค่ะ ค่อยๆทำค่ะ เนยมันแข็งอยู่ คนยากเลยก่อน
How do I say the sugar's all gone?
น้ำตาลหมดแล้วค่ะ
น้ำตาลหมดแล้วค่ะ
หมดยังไงคะเนี่ย น้ำตาลเต็มเลยเนี่ย
Where, where, where? How do I say where, where, where?
นี่ไงเนี่ยน้ำตาล เต็มเลยเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
You, you know, you know, you know ค่ะ
น้ำตาลอยู่ไหนคะ น้ำตาลอยู่นี่ค่ะ
Oh. ตอกไข่
ตอกไข่ใส่ไปค่ะ เอาระวัง
Mom, I'm afraid the shell's going to go in.
ไม่เป็นไรค่ะ
Wait, nothing's gonna happen?
ห้ามพูดภาษาอังกฤษ
Huh?
อ่ะ ใส่ ไม่ทำไม่ดี
Oh. Shell got in.
เอาไปทิ้งค่ะ เอาไปทิ้ง หก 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 ระวัง แหม มาคนค่ะ
คน the raw legs.
คนไข่
คนไข่
เอาแป้งใส่ลงมาค่ะ
Bing.
หยิบแป้งไงนี่นี่หยิบ
Oh, ba, ba, ba.
มาคนแบบนี้
เป็นเยอะเยอะเยอะ
ใส่แป้งลงไปค่ะ
Oh, please.
ใส่ไป
Made a little mess.
ทำเลอะค่ะ
ทำเลอะค่ะ เทใส่ทั้งหมดค่ะ
เทใส่ให้หมดค่ะ
เทใส่
เทใส่ให้หมดค่ะ
ทั้งหมดค่ะ No, um.
เอ้าค่ะ พูดด้วย
ใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ เฮ้ย Wait, but Mom, can't, can I do it?
เปิด เอาระวัง ร้อน ร้อนนะ ถึงปะโอเค ปิดค่ะ
Why should we?
นั่งเฝ้ากันอย่างนี้เลยอ่ะ
Oh, กินคุกกี้
<laughs> อดกินคุกกี้นะดิ
อดกินคุกกี้ไม่กินคุกกี้
อดกิน
อดกิน
ไปออกกำลัง
I don't want cookie.
ไม่อยากกิน คุกกี้
I already had too many cookies.
You didn't
My my what?
ไม่อยากกินคุกกี้
ไม่อยากกินคุกกี้
อ้วน
One.
อืม
My one.
อ้วน
Oh.
อืม
Hey Mom,
อืม
how do I say this? Um, when it's กินคุกกี้กันค่ะ อย่าลืมกดไลค์
ขอบคุณค่ะด้วยสิ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใส่วิปครีมด้วยค่ะ
พอค่ะ
พอค่ะ
เราพอค่ะ
แล้วตกอร่อยอร่อยอร่อยมากมากมากค่ะ อืม